สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ แหวนฉลองสิริราชครบ 60 ปี ในหลวงร9จัดสร้างโดยชนกนันท์เพื่อนำรายได้เข้าสู่มูลนิธิชัยพัฒนานะครับ 2549 ตัวแหวนด้านบนลงยา 3K ลงยา 3K ครับ ด้านข้างมีเพชร 4 เม็ดกับอีก 5 เม็ดนะครับ ตัวแหวนชุบทองไมครอน 5 ไมครอนนะครับผม ถือว่าสวยงามพอดีเจอแล้วเลยปิดมา ถือว่าเป็นแหวนที่สวยอยู่นะครับผมเพราะดูแล้วเจ้าของเก่าน่าจะใส่มาสักระยะหนึ่งแต่ว่าตัวแหวนก็ไม่มีการลอกอะไรนะครับผม ยังคงทนดีอยู่นะครับ แหวนตั้งแต่ปี 2549 ใช่ไหมครับ